คลิปนี้ผมจะมาสุ่มผลปีศาจแข่งกับพี่มารุคนละ20ผล ถ้าใครแพ้เนี่ยต้องกินหัวหอมดิบ โอ้โห บอกเลยนะครับว่าเผ็ดแน่นอน เราจะวัดกันที่ราคาของผลปีศาจและผมจะสุ่มวงล้อว่าใครจะได้ไปสุ่มโลกไหน จะมีโลก1โลก2และโลก3ก็ไปรู้พร้อมกันนะครับว่าใครอยากได้เป็นคนกินหัวหอมก่อนไปดูคลิปเนี่ยผมฝากทุกคนช่วยกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับ ถ้าใครไม่ได้กด sub เนี่ยฝากที่ผม sub หน่อยนะขอบคุณมากเลย บิวปกรณ์ช็อปร้านบริการขายไก่ตันราคาถูก มีไก่ตันให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไก่ตันผลคิสเนะไก่ตัน7หมัดเขาก็มี และไก่ตันเผ่า V4 มีเยอะมากนะครับพูดไม่หมดเนี่ยผมขึ้นให้แล้ว ID map Toilet Tower Defense เขาก็ยังมีตัวละครและ ID ให้เลือกโคตรเยอะ ใครสนใจเนี่ยลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ โยสุดหล่อโยผม Atgiz นะครับแล้วนี่อยู่กับใครเนี่ย
มารู้ครับ
เฮ้ยวันนี้เราไปทำรายการ
มาสุ่มผล
เฮ้ยมาแล้วครับเฮ้ย
เฮ้ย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 
มาเจมึงเห็นวงล้อหน้าจอกูไหม
เห็น
กูให้มึงเลือกระหว่างกูกับมึงใครจะเป็นคนสุ่มคนแรก
มือก่อนเลย
ได้มาขออย่าเป็นลูกหนึ่งลูกหนึ่งมันเกลือเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ลูกสาม ผมได้ลูกสามนะครับต่อไปเป็นตาของพี่มารุ
อย่าโลกหนึ่งโลกหนึ่งเออสวย
เฮ้ยโอ้ยได้ไม่โลกหนึ่งวะ
สวย
วันแฟร์กันอยู่นะ
แฟร์แฟร์
ผมโลกสามนะครับพี่มารู้โลกสองไปแยกย้ายมานะครับทุกคนเรามาสุ่มผลตัวแรกกันนะขอผลหลักล้านเลยได้ว่าโลกสามของเราพี่มารู้เขาได้โลกสองนะครับโป้ง ผลสปินทุกคนราคา 7,500 โคตรเกลือเลยอ่ะพี่มารู้มันจะได้ผลอะไรนะ
มาครับทุกคนตัวแรกผมจะไม่แพ้เด็ดขาดไม่อยากกินหัวหอม มา หลักล้านเถอะผลช็อปราคา 30,000 นะครับเดี๋ยวไว้ตรงนี้แล้วกัน
มานะครับทุกคนตัวที่2นะจะได้เป็นผลอะไรขอผลราคาดีกว่าพี่มารู้เถอะเฮ้ยอุ้ยผลทรายทุกคนราคา 420,000 นะครับผลนี้ถือว่าดีเลยนะเอาผลสปินผมหายไปไหนวะแสดงว่าเซิร์ฟหลุดแน่เลย
มาครับตัวที่2ขอเถอะหลักล้านโอ้สปินราคา 7,500 นะครับทุกคนไม่ได้เกลือๆจากนั้นเลย
ตัวที่3จะได้เป็นผลอะไรขอหลักล้านทักผลได้ไหม ผลไฟทุกคนโคตรเกลือผลไฟก็ราคา 250,000 นะครับรวมกันยังไม่ถึงล้านเลยอ่ะพี่มารู้มันถึงล้านยังวะ
มาครับตัวที่3โอ้โหผลเกลือ2ผลแล้วอ่ะอยากได้ผลดีๆบ้างขอหลักล้านได้เปล่ามาอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ผลดักราคา 500,000 นะครับไว้นี่ละกันไม่ไว้ตรงนี้ดีกว่า
ผลที่4ผลล็อกเก็ตนี่โคตรเกลือผลล็อกเก็ตก็ราคาแค่ 5,000 เองนะครับกึ่มเกิน
ตัวที่4นะครับโหเตมันได้ผลหลักล้านหรือยังวะอยากรู้อ่ะหลักล้านมาโอ้ผลสโมกราคา 100,000 นะครับ เอาไว้นี่แล้วกันนะ
ผลที่5นะครับโอ้โหโคตรเกลือทุกคนเกลือแบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับผลนี้ก็ราคา 420,000 นะทุกคนครับวันนี้ผมมีโค้ดมาแจกนะครับจากร้านบิวบกรช็อปนะครับก็เป็นโค้ด5บาทนะครับจำกัดแค่100คนนะรีบๆเข้ามาทำกันนะตอนนี้ก็อยู่หน้าร้านนะครับกดไปที่เติมเงินนะครับแล้วก็กดไปที่แลกคูปองนะครับทุกคนแล้วก็เอารหัสใส่เข้าไปเลยครับอันนี้ก็เป็น Atgiz โน1นะกดแลกคูปองนะครับเราจะได้มา5เครดิตนะทุกคนมันยังทำอะไรไม่ได้นะครับทุกคนเอาไปซื้อไก่ตันได้นะครับใครอยากได้5บาทฟรีๆเนี่ยก็รีบๆนะครับจำกัดแค่100คนนะ
มาครับผลที่5ล้านอุ้ยน้ำแข็งผลน้ำแข็งราคา 350,000 นะครับ เอาไว้ตรงนี้
ตัวที่6แล้วนะครับทุกคนขอเถอะที่มารู้มันจะนำผมแล้วเนี่ยเฮ้ยอ๋อผลยางทุกคนก็คิดว่าแบบเป็นผลสายฟ้าเพราะว่าเป็นตัว R เหมือนกันนะครับคิดว่าลัมเบอร์ผลนี้ก็ราคา 750,000 นะครับคลิปนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าใครจะแพ้มันวัดกันที่ดวงนะครับไม่ได้วัดฝีมือเลย
มาครับผลที่6ไม่ได้ผลหลักล้านเลยอะอยากได้ผลหลักล้านบ้างเนี่ยต้องทำสูตรปะโดด3ทีแล้วกันทุกคน1 2 3หุยโหได้หลักล้านแล้วผลสัตว์นะครับราคา1ล้านนะนี่ผลล้านผลแรก
ผลที่7นะครับ <laughs> ผลล็อกเก็ตทำไมผมได้เกลือจังเลยวะตอนนี้ผมกลัวนะครับผมไม่อยากกินหัวหอมนะเพราะว่าคลิปล่าสุดเนี่ยเพิ่งกินพริกสดมานะครับคือแม่งเผ็ดมากเลยอะถ้าหัวหอมเนี่ยมันจะฉุนขนาดไหนวะขนาดตอนหั่นนะเฉยมันก็ฉุนแล้วนะครับไหนใครเคยหั่นหัวหอมให้แม่แล้วแบบมันน้ำตาไหลบ้างอย่าลืมเบ็ดมานะผลนี้ก็ราคา 5,000 นะครับผลสุดเกลือ
มาทุกคนตัวที่7เอาเป็นวิวคาเฟ่3รอบแล้วกันนะเราใช้สูตรดีกว่า1ละ2แล้วก็3นะครับไว้ตรงนี้แล้วกันแค่นี้พอโอ้ ผลไฟ ราคา 250,000 นะครับเอาไว้นี่แล้วกันหลักแสนนะ
Skibidi dom dom แดนเย็ดเย็ดเย็ด Skibidi dom เย็ดเรามาดูนะครับว่าน้องเขาจะรู้เปล่าว่าเอ้ยแม่ง warp มาเมื่อกี้มันรู้นะครับว่าผมอยู่เกาะไหนผมมีคนคอยรับส่งนะน้องคิริโตะของเรานี่บริการสุดระดับประทับใจนะครับอันนี้ผลที่8ปะ8แหละโอ้ผลช็อปราคา 30,000 เองนะครับ
มาดูครับตัวที่8เราจะเป็นอะไรขออย่าเกลือขอหลักล้านได้ไหมโอ้โห โหสงสัยผลต่อไปต้องขอเกลือแล้วทุกคนผลล็อกเก็ตนะครับราคา 5,000 อย่างน้อย
โอ้ ขอผลดีๆเถอะเฮ้ย กูได้ผลลักล้านไอ้เจมมึงโดนกูแน่ ผลนี้ก็ราคา 1.9 ล้านนะครับผลพอท่อทุกคนหลักล้านผลแรกออกแล้วนะ
มาครับผลที่9นี่ทุกคนเราต้องอย่างนี้ครับผลเกลือเกลือดูเฮ้ย ได้สั่นมาอีกผลหนึ่งแล้วผลสั่นราคา1ล้านนะครับ
ดูนะครับว่าน้องเขาจะรู้หรือเปล่าว่าผมเกิดเกาะไหนเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้วมารีตัวมาแล้วทุกคนอยู่ไหนวะนั่นไงอุ้ยเอาเรื่องโอ้แม่งมีตาทิพย์ว่ะตัวที่10สักทีนะครับพี่มารู้ชะตาขาดแน่ก็จะไปสุ่มตัวที่11นะครับทุกคนผมฝากเข้าไปกด sub ช่องรองผมหน่อยนะอันนี้ก็เป็นช่อง atgiz 02นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไว้ลงคลิป short นะครับทุกคนแล้วก็การช่องนี้บินด้วยแหละไม่ใช่อะไรฝากทุกคนเข้าไปกดหน่อยนะผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับปักหมุดเลยกดให้หน่อยนะสุดหล่อกด sub ช่องนี้แล้วก็กดตามช่องนั้นหน่อยนะจิ้มเดียวปุ่มเดียวเองอ่ะอึ้งผลไฟนะครับราคา 250,000 เองนะใช้ได้อยู่นะเราราคาเกิน2ล้านแล้วมั้งเนี่ยรวมอยู่ตรงเนี้ย
ตัวที่10นะครับไม่ทำอะไรละกันภาวนาเอานะครับหลักล้าน ล็อกเก็ตนะครับราคา 5,000 นะ
เฮ้ยทุกคนตอนนี้ผมอยู่โลก2เว้ยผมมาแอบดูพี่มารู้ดีกว่ามันสุ่มได้ผลอะไรบ้างเฮ้ยผลมันเฮ้ยผลโคตรกาก ผลโคตรกาก ทุกคนผลกากมากตอนนี้ผมยังทำมันอยู่นะครับคือผมไม่ได้ตั้งใจจะมาโลก2นะคือตัวมันอยู่โลก2เว้ยไก่ตันตัวเนี้ย เฮ้ยกูชนะแน่นอนผมเป็นไม่เห็นนะครับเมื่อกี้มาแล้วครับทุกคน ขออนุญาตซูมผลนะครับโอ้ยผลสโมกนะครับราคา 100,000 นะผลนี้ดีอยู่นะผลมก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 นะครับเอาไว้ล่องหนเหมือนกับว่าถ้าเราใช้คิสเน่เนี่ยเราสามารถล่องหนได้นะครับโดยการถือผลสโมก
ตัวที่11นะครับขอสูตรนี้ละกันครับเกลือเอาผลเกลือมา โอเค <laughs> ผลน้ำแข็งนะครับราคา 350,000 นะ
น้องมันคิดว่าผมเป็นในมารุนะครับคือมารุมันก็ต้อง warp มา Port Town นะส่วนผมเนี่ยต้อง warp ไปแมนชั่นผมใส่หัวไว้อย่างนี้ <laughs> น้องเข้าใจเฉยมาแล้วครับตัวที่12นะโอ้โหผลสปินทุกคนผลเกลืออีกแล้วอ่ะผลนี้ก็ราคา 7,500 นะครับ
ID ที่22ผลเกลือมาผลเกลือต้องได้ผลดีนะครับโอ้โห <laughs> ผลบอมราคา 80,000 นะครับคือแบบได้เกลือจังเลยเนี่ยหลักล้านแค่2ผลเองนะครับแล้วร้านก็คือร้านเดียวด้วยนะโอ้ไอเตจะเป็นยังไงบ้างแล้วเนี่ย
ผลที่13นะครับเฮ้ยก็คิดว่าแบบเป็น spider ไง ทุกคนสปริงนะครับผลนี้ก็ราคา 60,000 นะ
ผลที่13นี่เปิดเลยโอ้ช็อปอีกแล้วผลช็อปราคา 20,000 นะครับเกลือจังเลยนะ
ผลที่14นะครับโอ้โหผล rocket ทุกคนราคา 5,000 มารู้มันจะได้ผลอะไรเนาะผลที่14น่ะมันยังทำเสียงโอ้ยมันผมไหมวะ
ตัวที่14แล้วก็เมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับอันนี้เป็นผลช็อปราคา 30,000 นะผมพูดไป 20,000 เฉยเลยมาครับตัวที่14นะโอ้สปินราคา 7,500 นะครับทุกคนเกลือเยอะเลยนะเนี่ยกี่ผลเนี่ย1 2 3 4 5 6 6ผลแล้วนะครับที่เกลือ
มา โอ้ยผลน้ำแข็งทุกคนราคา 350,000 นะครับผลนี้ดีขอวางไว้ตรงนี้เลย
มาตัวที่15หลักล้านอีกหน่อยเธอขอร้องล่ะมาโอ้ ได้เร็วผลสายฟ้านะครับราคา 2.1 ล้านนะโอ้เอาเรื่อง
ผลที่16ผลช็อปนะครับราคา 30,000
มาไม่พูดพร่ำทำเพลงสุ่มเลยแล้วกันนะครับตัวที่16นะโอ้ต้องพูดแล้วแหละ <laughs> ล็อกเก็ตนะครับราคา 5,000 นะ โอ้
ขอผลหลักล้านสักผลได้ปะเพื่อความชัวร์นะครับโอ้โหผลหนามทุกคนเกลือเกินแต่ผลหนามก็มีราคานะครับราคา 180,000 นะผลหนามก็เยอะอยู่นะครับแต่ก็ยังเกลืออยู่ดีอะ
ตัวที่17นะครับอย่าเกลือเลยขอร้องหลับตากด <laughs> ฟาคอนนะครับราคา 300,000 นะก็เยอะกว่าผลน้ำแข็งนะแต่ว่ากากกว่า
มานะครับทุกคนตัวที่18นะเฮ้ยผลควิกทุกคนเหมือนมารู้ไม่เคยสุ่มได้ผลนี้นะครับผลราคา1 ล้านนะเฮ้ยเว้ยแพ้กูแน่
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
ตัวที่18ผลหลักล้านต้องมาแล้วอีกผลนึงหลับตากดอีกรอบทุกคนอุ้ยผลเลิฟ <laughs> ผลเลิฟราคา 1,300,000 นะครับอ๋อได้4ผลละนี่
ตัวที่19นะครับทุกคน2ตัวสุดท้ายแล้วจังหวะเนี้ยขอสุ่มผลดีๆเถอะ <laughs> ผลสโมกนะครับราคา100,000นะ
ตัวที่19อยากได้ผลหลักล้าน2ผลติดจัง <laughs> ผลศาสตร์อีกแล้ว ผลสัตว์ราคา1 ล้านนะครับโอ้ได้5ผลแล้วอะได้อยู่นะ
แล้วผมก็เดินทางมาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนตัวที่20นะขอผลหลักล้านสักผลไปเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับขออนุญาตใช้สูตรนะทุกคนทำการเด้าสูตรคนสุ่มผล3ทีนะ1 2 3โอเคนะครับมิดได้มาทุกคนสุ่มเลยเฮ้ย <gasps> ผลควิกคุณผลควิกผลสั้นทุกคนติดต่อกัน2ผลเลยเป็นไงสูตรพี่ Atgiz โคตรดีนะครับผลนี้ก็ราคา1 ล้านนะโอ้โหทุกคนผมบวกผลนะครับผมได้ราคามา6 ล้าน 8นะผมไม่ได้โกงนะครับทุกคนให้คนต่อเป็นพยานได้เลยนะครับได้มา6,870,000นะครับโอ้โหเยอะน่าดูไปรอดูพี่มารู้นะครับว่าเขาจะได้เท่าไหร่
แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวที่20อยากได้ผลหลักล้าน3ผลติดจังเลยมาขอเตอะมาหลับตาหลับตาโอ้ผลแสงนะครับผลแสงราคา650,000นะไว้ตรงนี้ละกันเราได้ผลรวมทั้งหมดเนี่ย9 ล้านกับอีก20,000นะทุกคน
มานะครับทุกคนเราสุ่มกันครบ20ตัวนะเจมส์ครบยัง
ครบแล้ว
ผมไม่รู้นะครับว่าพี่มารู้ได้ผลเท่าไหร่มึงก็ไม่รู้ของกูเหมือนกันเจมส์เดี๋ยวให้คนต่อเป็นพยานนะครับเพราะว่าเราสองคนไม่ได้โกงกันนะ
ไม่โกงครับ
โกงแอบโกงปะเนี่ย
ไม่เคยไม่เคย
ฮะ อ๋อไม่เคยโกง มาไปแมนชั่น มาเจมส์เดินเข้ามาดู
<laughs> ตื่นเต้นจังวะไม่อยากกินหัวหอมนี่คือผลทั้งหมดของมึงเหรอ
ใช่มึงคิดว่ากูชนะปะ
ไม่อะมึงแพ้กูละ
จริงอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเราไปดูผลพี่มารู้นะครับทุกคน
ไป
มานะครับทุกคนผมมาดูผลพี่มารู้ดีกว่านะ
มาตามมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยโคตรเวอร์กูจำได้ว่ากูไม่แอบดูผลมึงรอบนึงแล้วมึงไม่ได้ขนาดนี้นี่เจมส์ผลผมได้ราคา6,870,000นะครับพี่มารู้ได้เท่าไหร่
9 ล้านกับอีก20,000
ก็รู้นะครับว่าใครได้กินหัวหอมพี่มารู้ได้กินนะครับก็ไปแล้วทุกคน
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> ไอ้ ผมแพ้ทุกคนไปกินหัวหอมกันนี่คือสีหน้าของผู้แพ้ หัวหอมครับทุกคน ถามไหมว่าผมจะกินหมดทุกหัวไหมเอ้ยหมดทั้งหัวไหมไม่ครับทุกคน แม่ง ขอกลืนแค่คำเดียว กลิ่นแม่งฉุนมากอันเนี้ย เคยกินแต่ในข้าวผัดนะครับไม่เคยกินแบบดิบๆเลย ใครดูตอนนี้ครับฝากกดไลค์ ไอ้เหี้ยเผ็ด รู้สึกฉุนๆนะทุกคนแต่กับคำแรกไปอ่ะไม่มีรสชาติหวานมาก มันใช่การทำโทษหรอวะเนี่ย ทำไมรู้สึกอร่อย อร่อยเฉย
อร่อย